สวัสดียามเช้าค่ะ พี่น้องเมืองไทย ที่นี่ ฟินแลนด์ก็6 โมงกว่าแล้วสายฝนกำลังจะไปทำงาน เอ้ยวันหยุดก็ยังต้องไปทำงานนะคะพี่น้อง เพราะว่าที่ทำงานคนขาด ฝนก็ตกโอ้ย สวัสดีเลยค่ะ ยังไม่ตื่นดี วันนี้ คลิปนี้ก็จะพยายามพูดภาษากลางให้มากขึ้นนะคะ เผื่อ คนที่เข้ามาดู ฟังภาษา อีสานไม่ออก ก็ ลิ้นอาจจะแข็งๆไปนิดนึง นะ ก็ขอโทษด้วย สายฝนยังไม่ตื่นค่ะ ยังไม่ได้กินกาแฟแต่เช้ายังไม่ได้กินเลยเนี่ยตื่นขึ้นมาก็แต่งตัวออกมาเลย ไม่ค่อยอาบน้ำตอนเช้านะคะ ไม่รู้จะอาบทำไมหนาว สายฝนเข้างาน6 โมง7 โมง7 โมงนะคะตอนนี้ก็6 โมงกว่าๆแล้ว แต่ว่าวันเสาร์อาทิตย์ที่นี่จะ อากาศจะ วันนี้อากาศไม่ค่อยดีอากาศฝนตก แต่ว่าประเทศฟินแลนด์นี่จะแบบว่า เสาร์อาทิตย์จะไม่ค่อยมี รถไม่ติด ก็เลยแบบจะ เร็วนิดนึงกับการขับรถไปทำงานปกติก็จะขับประมาณ20 นาที วันนี้ก็อาจจะเป็นแค่15 นาทีหรือว่า เข้างานก็คือ7 โมงตรงเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนทำงานที่โรงพยาบาลที่ฟินแลนด์นะคะเขาจะไม่ค่อยมี ให้ตรงให้ตอกบัตรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือที่นี่ส่วนมากจะซื่อสัตย์ตรงต่อเวลาการทำงานก็จะแบบว่า เข้า7 โมงวันนี้สายฝนก็ออกประมาณบ่าย 3 โมง ก็คือตรง ไม่มานั่งเช็คว่า ตอกบัตรกี่โมงออกกี่โมงอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนก็จะมีลิสต์งาน เป็นของตัวเอง ที่แบบจะรู้เวลาเข้าเวลาออก ฝนเข้างานเป็นกะนะคะทำงานกะ แต่ว่าไม่มีกะคืนค่ะไม่รับกะคืนไม่ไหวกลางคืนง่วงนอนอยากนอน เคยทำแล้วค่ะ กะคืนทำแล้วเหมือนกับ ชีวิตเรามันไม่ปกติอ่ะ เหมือนชีวิตแปลกๆเพราะว่ากลางวันจะนอนไม่ค่อยหลับ ถึงนอนหลับขนาดไหนกลางคืนก็ง่วงอยู่ดี ตัดปัญหาไม่ทำดีกว่า ประมาณนี้ ขับรถไปทำงาน เดี๋ยวยังไง ฝนจะพยายามลงคลิปให้นะคะ จะพยายามลงคลิปบ่อยๆ เพราะว่าฝนก็เพิ่งจะมาทำ คลิปวีดีโอก็ยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ ก็ขอโทษด้วย อาจจะพูดผิดพูดถูกไปบ้าง ก็ขอโทษ จริงๆนะคะ อันนี้อุโมงค์ เข้าอุโมงค์ ก็จะมืดๆนิดนึง ไปเลยประมาณนี้ค่ะ ประเทศฟินก็จะแบบนี้แหละ ถนนจะโล่งๆถ้าช่วงวันเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ย แทบจะไม่มีรถเลยอะค่ะ จะโล่งอย่างเงี้ย